mark เลยครับ mark เลย
โอ้เดี๋ยวไปส่ง
ผม ไปตรงซ้ายบ้านซ้ายมือคุณอ่ะบ้านซ้ายมือคุณ
ตรงนี้ไหม
F5 นะ
ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นขวามือก็ได้ซ้ายมือคุณนั่นก็ได้ไปตรงนี้แหละ
หายที่จอดหายที่จอดเลยหายจอดเลยหายจอดเลยหายจอดเลย
ผมให้ดีๆนะเนียนๆด้วย
เฮ้ยมีรถโลจิจีนจอดมันสร้าง FOB ตรงนี้มันสร้าง FOB
โอเคคุณ
ลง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 
ว่ามันยิง
โอ้โห
AT อยู่ north AT อยู่ north
ผมไม่ดาวเลย
AT ศัตรูอยู่ทาง north
จอดตรง
วนยิงอยู่ตรงนี้ได้นะรถเป็นป้อมปืน turret
ขึ้นมาขึ้นมาผมคนนึงผมคนนึงใครอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างมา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 
HAB อยู่ตรงนี้นะ mark ตา
มาเลยมารูป HAB เลย
ใช่
ที่มึงจะได้รู้อันดับแรกวางที่ไฟ
AT down
ไอ Rifleman Rifleman
AT down แล้ว AT down
Rifleman ตามมาตามมา Rifleman ตามผมมาข้างบนข้างบนข้างบน
AT down สอง AT down สอง
รถศัตรูอยู่ตรงผม จุดผมเลย รถศัตรูอยู่ตรงผม
อ๋อ
ปืนกลอ่ะ
ชิบหายแล้วไม่น่าสู้ไหวนี่โอเคมันขุด HAB ไม่เสร็จ down แล้ว down แล้วเราเก็บยกตี้เลยอะตรงเนี้ยไอ้หลังมี
มันขับรถเข้ามา
ผมจะวางเลยนี่อ่ะ
หลัง down แล้วหลัง down แล้วหลังรถ down ยิงทะลุกำแพงโดนอยู่
ผมยิงยางรถมันได้อยู่
โอ้ยรถไทเกอร์จีนมา AT down AT down
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
ครับโดน
รถ
ทันเดมทันเดมลงได้ไหมลงได้ไหมลงก่อนได้ไหมลงก่อนได้ไหมผมหน่อยครับผมหน่อยครับผมหน่อยวางเลนลี่วางเลนลี่วางเลนลี่
ผมบังคับปืนนะลุงเบน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
ได้ได้ได้
ครับ
โอเคทีมเรา
sniper อยู่
ทีมงานเล่นเลย
กันรถ
โอ้มองไม่เห็นคนเลยตรงนี้เยอะเกิน
มีทีมมาช่วยเรา
โอ้ยแต่ผม down
เฮ้ยเจอเรดิโอไหมผมจะเอา heavy ยิงเรดิโอเลยดีกว่า
ดู
ยัง
จะง่ายกว่า
ยังไม่เจอนะครับ
รถ MRAP น่าจะมีคนบังคับปืนนะ
เฮ้ยมี MRAP ด้วยเหรอตรงไหน
เนี่ย mark ตาผมครับ MRAP
ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
ใช่
เขาทำป้อมกันอยู่
แม่งมันไม่เห็นเราจริงๆเลยอ่ะเอาพร้อมไหม
เปิดด้วยระเบิดเปิดด้วยลูกลูกเลย
พร้อม เอา heavy ยิงให้
พร้อมแล้ว
เอาเลยเลยเลย
วางเป้าสูงไปหน่อยวะ
ดาวดาว
BMG กาดนะ
อุ้ยเยี่ยมเยี่ยม
ดันเลยดันเลยผมสแปม HAB แล้ว
ครับ
ทัวโต้ไป
อยู่รัสเซียอยู่รัสเซีย
Friendly ประชิด friendly ประชิดนะดูแผนที่นะ reload ไป ตายหมดตายหมดไหม
confirm ว่าเกือบหมดฮะเดี๋ยวต้องเช็คก่อนใน HAB เราไปชิดได้ละ
มันบุกรถน้ำไอ้เพื่อนรันมันบุกรถน้ำใช่ ผมเก็บสองนายผมเก็บสองนาย
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเห็นไหม
เฮ้ยขวาขวาขวา
รอดับอะไรเดี๋ยวมันไปวิดีโอแน่
โอ้ ขวาใกล้ขวาใกล้เนินเขา
นี่คือข้อดีของการสร้าง
ลวดหนาม
ไว้เนี่ยแหละ มันทวงเวลาได้ไง
โอ้โหแม่ง
หลายคนแล้วชอบเห็นมองผ่านลวดหนามในเกม
กดไปอยู่
ผมไม่มองข้ามไหม
มัมแมน
เดี๋ยว ศัตรูมาจากทางตำแหน่งเซาท์อีสนะครับ ฝาก
โอ้
มาทางบาโว
ตาย
โอ้บนทุ่งหญ้าตายหมดเลยบนทุ่งหญ้าตายหมดเลย
ทีมเราเกมพลิกแล้วตอนนี้รอทีม6ตีวง4ได้เลย
ขอบคุณครับ
ไม่เข้านี่เหมือนเดิมรอมัน
ไม่ต้องโผล่หัว
ยิงรอมัน
มันยิงมาจากทาง053เป็นมาร์ค
ปืนผมหันไปทางขวาไม่ได้นะ
นี่ผมจะสร้างปืน
มันมากี่ทีมเอ้ยมันมากี่ทางเนี่ย
แจ้งทุกคนทางเซาของโมดิเคลมีหมู่หนึ่งทุ่งหญ้า
เห็นนักชาลีป่ะ
มาชาลีอ่ะเป็นนะ
โหลครับข้างล่างไปชุบได้เปล่า ข้างล่างไปเนี่ย
หมอต้องปาสโมกอ่ะถ้าจะช่วยผม
โอ้โหเรียบร้อย
ไม่ตำแหน่งชาลีเลย
มันปืนใหญ่กันเองเหรอนะ
ใครไม่ที่ชุบหมอ
ดาวแล้วดาวแล้ว
มาสร้างนี่มาสร้าง
คุณกำลัง mark ชาลีปืนผมหันไม่ได้นะ
มาสร้างนี่
เฮ้ยยันก่อศัตรูมาด้านหลังคุณทาง075 east เนินเขา
เย้
เอาปามีเน็ตไหมเอาเน็ตยัดไปเน็ตยัดไปเน็ตยัดไปสี่ตัวสี่ตัวเน็ตยัดไปเลยตรงม้าผมเลยตรงม้าผมเลยหัวแดงอ่ะ
นั่นมันหมัดหลัง market
ไม่ทัน
เฮ้ยพวกเองอ่ะพวกเองอ่ะ
วิ่งเฉียงออกขวาวิ่งเฉียงขวา
นี่เลยสองคนนั้นอ่ะสองคนนั้นเลเวล5
มาจากไหนวะเนี่ย
อ้อมเลยอ้อมมานี่เลยอ้อมมานี่เลยข้ามไม่ได้ด่วนเลย
วิเบชีนไม่กดมา
โอ้เจอแบตลี่
แบลลี่เข้า market
เดม mark หน่อย
market มีแบ็คลี่นะ market มีแบ็คลี่
ไอ432
มีทหารราบอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาถึงคนเดียวตลอดเลยไอ้เหี้ยแม่
มันเป็นทางเราวิ่งข้ามมาดีอ่ะ
ถ้ามันไม่วิ่งมาพร้อมหัวไอ้เหี้ย เกิดก็เกิดพร้อมกัน
ดาวแล้วหนึ่ง
rally point ก็เกิดพร้อมกัน
ไม่เลยที่มันไม่เกิดพร้อมกัน
เออพร้อมกันเกิดพร้อมกันในทีนี้มันเกิดพร้อมกันเนี่ยมันมีเวลาเกิดมันเกิดพร้อมกันเวลา rally point อ่ะเออคุณไม้เคลียร์หมดแล้วเนี่ยเข้าเลยพงอ่ะ
เข้าเลย
เข้าแล้วดัก
เก็บให้หมดแล้ว
เลย
เข้ามาเลย
ผมอยู่นี่ด้วยผมโดนอยู่
keep up แล้วมาเก็บ rally point เลยครับ
ดาวแล้วตรงประตูดาวตรงประตูดาว
ตามผมมานะรอบนี้ตามผมมานะ กันใน market ไว้กันใน market ไว้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ยิงที่ไหนวะเชื่อ
ก่อน
ข้างหน้าเคลียร์ เฮ้ยรถมีรถไทเกอร์ข้างหน้า
เขามาแล้ว
สู้
ปืนกล overheat แตก
ระเบิด logi คันนี้เลยคุณติ๊ก
พังแล้วพังแล้วรถพังแล้ว โดนไทเกอร์อีกคันด่านนี้ไทเกอร์เยอะมาก
เอา C4 ก็ได้ลง คุณติ๊ก C4 คุณ แต่
คุณลุงเป็นตรงนี้ทหารราบเยอะมาก
C4 เลย C4 เลยนะครับ
ราบด้วยเหรอ
ใช่ทหารราบเยอะมาก
เดี๋ยวค่อยกลับไปเอาใหม่ก็ได้
ตรงกลางโดนนะ
logi ของ squad สี่ครับโหล squad สี่ squad สี่อ้อมได้ไหมไม่น่าเข้าได้อะต้องอ้อมขวาอ้อมขวาเลยครับไม่น่าเข้าได้ ตรงๆอ่ะ ได้ครับ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง หลังไหนหลังไหนนะ
โอ้ยโดนแล้วแม่งวิ่งอ้อมมาจากทางรถไฟ
อ๋อรู้แล้วหลังไหน
เต็มเลยครับตรง mark Charlie
เออจริงด้วยมี HAB อยู่บ้านหลังนั้น
ใช่ mark Charlie mark Charlie
ผมเจอ HAB ผมเจอ HAB
ตรงไหนตรงไหน
ตรงผมเลยคุณเพชร
ดึงหมอได้ไหม
accurate คุณเพชร
โอเคโอเคเห็นแล้วโอเครับทราบเห็นแล้วเห็นแล้ว
แทง HAB เลยแทง HAB เลย
แทงเลยพี่แทงเลยพี่ชอบอยู่พี่ชอบแทง
ย่า
นั่น ชอบจัด
Reload
มันน่าจะวิ่งกลับ HAB แล้วมั้ง เกมผมโดนยิงระวังนะ เอาวิ่งกลับ HAB แล้วคนนึงเข้าไปหาคนไม้แล้วคนนึงระวัง
จะวาง
ไหนอะ
ผมโดนแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้าย้อนขับเข้าหา HAB แล้ว
Friendly friendly อย่าเพิ่งยิง อ้าวชิบหาย Down down
ขอทำภารกิจแบบหนึ่ง
ขุดลงได้ไหม
ได้อยู่มันเลิกเกิดแล้ว แต่ว่ามีเรา3คนอยู่ใกล้มันเลยเกิดไม่ได้ มีคนหนึ่งตรง HAB Down down HAB down หลัง HAB down
ผมตัดไปอีก5 ticket รถ1คันรถ
โอ้มันดันเข้ามาแบบคุณเพชรมันจะมากู้อะดิ
เดี๋ยวผม cover หลังให้
โอ้มันโยนระเบิดใส่ผม
อันนี้ HAB มัน down ยังไง
down แล้วแต่มันมากู้อะ
อ๋อโอเค มาวิ่งมาหาคุณไม้แล้วหนึ่งคนระวัง
ครับทราบผมอยู่ในบ้านเนี่ย
ไอ้แม่งปลาสมุกแรงว่าขอบคุณ
อ๋อผมเอง
sniper down sniper down
ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
down แล้ว sniper down เฮ้ย friendly fire เลยนะ โอ้โห
เอา
มี marksman
ผมจะบ้างมันผมบ้างมันผมบ้างมัน
ยิงมา3 4 5
ทาง north west ทาง north west
3 4 5 north ทิศเหนือ บนถนน3นาย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง มีทหารราบดันมาทางทิศเหนือนะครับไปวางแนวยิงก่อนมันเข้ามาประชิดแล้ว
รับทราบรับทราบรับทราบ รับทราบ
RPG RPG
Reload. Reload.
Down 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 ผมยิงโดนนะน่าจะยังไม่ down อ่ะ
Reload.
Reload.
Stay along the wall so they don't see us. Let's wait for everybody to regroup actually. That's better, it'll be better. Alright, nice. Here.
We can build up.
Got one, got one.
Follow me, boys, let's go, let's go. Yo, throw smoke. Right, medic, stay in the back of the line. Let's push up slowly.
Medic, I don't see anything.
Thank you, medic.
Thank you.
Push, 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 push.
Oh shit, there's a guy camping by the corner. Camping by the corner.
Behind this wall.
Smoke out. Thank you,
Exactly on my body, on the helmet. So if you throw a noid there. He's laying in the field.
I'm gonna get a grenade. Get out, get out.
Behind the wheel. He's dead, he's dead. We got him. The nade got him, boys. Pick me up, safe. Good shit, good shit.
Alright, brother, you go.
Loading.
Thank you, medic. Push up with squad 5, boys. Let's go. Medics are legends. On the rooftop, rooftop, rooftop.
Don't see them.
Throw nade on the rooftop.
In the window, in the window, in the window.
Watch out for bad flag. Watch out for bad flag. Bad flag, bad flag. Go back, bad flag. Oh my god.
Oh my.
Medic, medic. I'm gonna revive you.
I need a rifle and ammo bag. I'm out of bandages. I got no bandages.
Pick each other up, boys. Pick each other up.
Holy shit, what happened?
Yeah, back up, dude. Literally right here. I'll pick this guy up and then you can heal him.
Forget about it. Grenade, okay.
Enemy vehicle, enemy vehicle.
Enemy logi.
Technical.
Oh shit, nice. He's down.
He's dead, he's dead.
Enemy logi down, not enemy driver.
Good job, good job.
Guy literally in this window. I can see him peeking through the wall right here. You see it? Okay.
Do I have a nade? Do I have a nade?
Grenade, get the guy behind!
I got 3 bandages.
Yeah, they've got mounted guns at the next point.
Yeah, roger.
A whole hailstorm of bullets flying towards us.
Holy shit! Enemy AT in front of us! Go, split out, split out! They got fragment, guys, they got fragment, spread out. Back bar's clear, back bar's clear. Go on. Nice.
Hostile forces nearby, man. They got me.
He's dead! He's fucking dead!
That's so we have some problems, they're not very good at holding.
Fall back to the ready, maybe?
Oh, I'm coming for you, SL.
Okay.
Oh, shit, the shot fire coming on the left.
Mission save SL. Emergency deploy smokes as well. You have the engine there, I think.
Hang on.
Friendly.
I'm super
oh
Left mouse button. The same mouse button you used to shoot.
Damn, you just ran through an open field like that.
Bleeding, bleeding.
Hold on, Santo. We're trying to get it ready.
I got you. I'm coming. You got soup? You got him? I see you. I'll grab him.
There's a guy close to us. Watch out.
Gunner down, gunner down. Yep, he's dead.